มันเผือกมันเผือก
เห็นป๊อปปี้มีอะไรจะพูดฮะ
ขอบคุณสำหรับรางวัล2รางวัลนี้ให้ผมด้วยนะครับ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอเอาเลยพูดเลยพูดเลยเพื่อนพูดเลย
มีน้องใหม่ด้วยหลายคนด้วยแนะนำตัวหน่อยสักนิดนึงแล้วกัน แนะนำตัว
ครับสวัสดีครับผมยิมปริญญากรนะครับเป็นน้องใหม่ของดูมันดินะครับ
เฮ้ยเอาเลย โดน
ครับสวัสดีครับผมนิวชวลินครับเป็นน้องใหม่ของดูมันดิเช่นกันครับ
ครับสวัสดีครับผมจิมมี่ไม่ต้องเหรอ
กำลังจะเล่นเลยโอ้โห
มาหลายมือมาก สวัสดีครับชื่อเจมส์สุภมงคลยังครับสวัสดีครับชื่อเจมส์สุภมงคลนะครับเป็นน้องใหม่ของดูมันดิฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับชื่อเนสศิลภพมณีธิคุณครับเป็นน้องใหม่ดูมันดิเหมือนกันครับขอบด้วยครับ
อย่างนี้บอกว่าดูมันดิเรามีสมาชิกหนุ่มๆเพิ่มขึ้นมาความฮอตของดูมันดิเราจะเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ผมค่อนข้างไม่ยิ้มเลยกันนะยิ้มเลยกัน ผมค่อนข้างมั่นใจครับว่าความฮอตของดูมันดิไม่เคยน้อยลงทุกวันทุกวันฮะมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ใช่ความฮอตนะฮะจำนวนคนก็เพิ่มด้วย นะครับแล้วคุณเชื่อไหมไม่เกิน3เดือนจะ30คนแล้ว คอยดูผมคอยดูไม่อันนี้จะบอกว่าคือจะบอกว่าปริมาณที่เรามีนะครับและมาพร้อมกับคุณภาพที่ดีด้วย ดังนั้นวันนี้นะครับอยากจะบอกว่าดูมันดิฮอตยังไงก็ฮอตอย่างนั้นฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
พี่มีการ train น้องๆยังไงคะแบบว่าเดี๋ยวเราก็แบบมัดใจสาวๆไง
มัดใจจะไอ้ปาร์คอ่ะปาร์ค
เรื่องนี้เรา
ปาร์คน่าจะเก่ง
เรื่องนี้
ครับผมเรามีการ train น้องๆยังไงใช่ไหมฮะ ก่อนที่น้องๆจะเข้ามาเขามีการผ่านการสแกนมาแล้วรอบนึงเรื่องหน้าตานี่ไม่ต้องพูดถึงฮะหล่อทุกคนฮะ
แล้วผ่านมาได้ไง
ไม่เป็นไรครับเพื่อนผมได้รางวัลฮะไม่เป็นไรก็ทุกคนได้ผ่านการคัดเลือกมาแล้วจากผู้ใหญ่นะฮะซึ่งจริงๆน้องทุกคนก็มี skill ติดตัวกันอยู่แล้วพูดเก่งหน้าตาดีมีความสามารถจริงป่ะ ยายเสียไม่ใช่ทอยไม่ใช่เลยทอยไม่ใช่เลยนะจริงๆก็ ผมว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับอายุงานฮะพวกเราอยู่กันแบบพี่น้องของเพื่อนมากกว่าใช่ไหมเราก็ประสบการณ์ก็ผมคิดว่าอะไรดีๆของพวกพี่นะฮะจำไว้ เอาเก็บไว้อะไรที่ไม่ดีของพวกพี่ไม่มีอยู่แล้วนะครับผม ครับผมประมาณนั้นนะ ชอบใจอะไรนี่
ชอบ
มันเกาะตลอดเลยฮะ ครับผม
แล้วเราจะมีโอกาสได้เห็นผลงานของดูมันดิแบบเต็มรูปแบบแบบเมื่อไหร่จะมีได้เห็น
คร่าวๆที่พอทราบน่าจะต้นปีหน้าเป็นต้นไปครับเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกมีน้องใหม่เข้ามาโปรเจกต์ก็ต้องมีเพิ่มขึ้นอยู่แล้วถูกไหมฮะก็ช่วงนี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจพร้อมรับโปรเจกต์ใหม่ๆของน้องๆแล้วก็พวกเราด้วยครับซึ่งต้นปีหน้ามีให้ติดตามเยอะแยะเลยฮะ
และอย่างของเรามันเป็นข้อติดตามว่าเวลารับน้องเราต้อง
ครับ อ๋อ ถ้าพูดถึงเรื่องออนเซ็นผมขอให้พี่ใหญ่เป็นคนพูดแล้วกันนะฮะเพราะว่าพี่ใหญ่เรา ไม่ใช่ครับเราน้องเล็ก อันนี้ครับพี่ใหญ่
นี่
สวัสดีครับผมก็ คือเราไม่ได้เป็นคนตั้งไอ้แคมเปญไอ้ตรงนี้มาว่ามันจะรับน้องใหม่ต้องไปลงออนเซ็นใช่ไหมต้องไปลงออนเซ็นก็คือมันไม่รู้ว่ามันมาจากตรงไหนอะไรยังไงครับผมแต่ถ้าลงพร้อมกันทีเดียวนี่ผมว่าอ่างแตกนะฮะ ต้องแบ่งทีมกันแล้วแหละเอาว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับผมเป็นเซอร์ไพรส์อาจจะมีบ้างแต่ขอแยกแล้วกันเนาะเพราะว่าอยู่ในเฟรมเดียวกันโอ้โหดูไม่รู้เรื่องเลย ดูไม่รู้เรื่องไงก็
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวมี close up เฉพาะคนให้ฮะ
อ๋อตอนแรกคือไม่ต้องเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เป็นบุคคลใช่ไหมคนน้อยตอนนี้เซ็นเซอร์รวมไปเลย
เป็นรวมไปเลย
รวมไปเลยนะครับผมอันเดียว
ขายน้องใหม่ของเราสี่คนหน่อยว่า
เฮ้ย
ให้น้องขายตัวเองเลย
คือไอ้ตรงเนี้ยผมพูดไม่ได้ครับน้องเขาต้องขายเองคือบางทีผมยังไม่รู้เลยว่าน้องเขามีอะไรบ้างไงฮะ
จัดไป
ครับ ก็ของผม ส่วนมาก
ไม่ต้องคิดเยอะ
พูดไปเลย
ครับก็คงความน่ารักแหละมั้งครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ฟังจากแฟนๆคลับมาครับแล้วผมก็เอามา เก็บไว้เป็นของตัวเองครับครับขอบคุณครับ
เราบอกว่าอย่าเพิ่งเราบอกว่าเราน่ารักใช่ไหมขอโชว์ท่าน่ารักสักหนึ่ง
ถือไม้เอาฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อน
ขออะไรน้องเหงื่อแตกแล้วพี่
อ่ะสักหนึ่งสองสาม รู้สึกคุ้นๆนะท่าเนี้ย
ครับของผมก็ ผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดน้อยในระดับหนึ่งครับก็อยากจะให้พวกพี่ๆเนี่ยช่วย train ให้ผมพูดเก่งๆขึ้น
เดี๋ยวมาในป้าไงป้าแรกๆมันก็มาอย่างนี้พูดน้อย ไม่ข้ามมันพูดไม่ได้เลย
อีกหน่อยผมก็คงเป็นเหมือนพี่ๆเขาแหละครับครับ
ก็จุดเด่นของผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างพูดที่จะมากนะครับผมก็พยายามที่จะ มอบความสุขให้พี่ๆแล้วก็แบบเพื่อนๆนะครับผมก็ยังไงก็อยากฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆดูมันดิด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผมก็จุดเด่นของเนทนะครับก็น่าจะเป็น หล่อเข้มแหละครับผมเพราะผมก็ ฮะ หล่อเข้มครับ ครับผม ก็มีแต่ตี๋ๆไงครับก็หล่อเข้มมาบ้างไอ้ครับผม เป็นคนเรียบร้อยครับผมฝากไว้นะครับ
ผมถือให้ครับ
ครับผมก็ฝาก
ขอโทษครับ ผมลืม
เราทำงานกันเป็นทีม
ก็ฝากด้วยนะครับดูมันดินะครับผมก็ได้ที่ทางแฟนเพจ Facebook นะฮะดูมันดิแล้วก็มีทวิตดูมันดินะครับผมก็ฝากติดตามด้วยผลงานของพวกเรานะฮะผมก็ ที่จริงมีผลงานแบบ เยอะมากเลยครับสามารถติดตามแบบ <laughs> ติดตามแบบส่วนบุคคลได้นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับยังไงก็ฝากดูมันดิปีหน้าด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
อัปเดตประเด็นเด็ดเผ็ดร้อนกับช่องมันเผือกอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะ